นะครับ เดี๋ยวจะฟังเสียงเครื่องนะครับ โอ้โห เสียงนิ่มมากเลยนะ เสียงอย่างนิ่มเลยอ่ะ โอ้โห เสียงเงียบเงียบมากเลยครับ ตอนนี้เรามีรถนิสสันนะครับ nissan sunny neo นะครับสีน้ำเงิน
ลุงนะครับ ลุงนะครับ
อ่ามา นี่ครับ nissan sunny neo นะครับ <laughs> เข้าไปข้างในเลยเข้าไปในบ้านเลย
No God เข้าไปในบ้านเลย
เข้าในบ้านเลย
เข้าในบ้าน
นะครับ nissan sunny neo ครับ
ลุงมาแล้วลุง
มาครับ โอ้โหรถสวยมากครับ สีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงิน
ป่ะเก่งเนี่ย
อ่ารถสีน้ำเงินนะครับนิสสันซันนี่นีโอสีน้ำเงินนะครับ
ลุงก็ลุงมา
โอ้โหสวยมากครับเท่มากเลยนะ
คราวที่แล้ว
เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในครับ ดูสีสันนะครับโอ้โห สีสันสะดุดตานะครับ โอ้โหเยี่ยมมากเลยครับผม นิสสันซันนี่ซันนี่ ซันนี่นีโอ อือหือดูดีมากเลยนะโอ้มีเสาอากาศอันนี้เป็นเสาอากาศเนาะ <laughs> ไปดูข้างในครับดูข้างในเราไปดูข้างในครับ ก่อนที่เราจะดูข้างในเราดูข้างนอกก่อนนะ ดูข้างนอกก่อนครับ
ได้คอนเทนต์หมด
<laughs> ดูล้อแม็กกันเนี่ยอันนี้เป็นล้อแม็กของนิสสันนะครับที่ติดมากับรถ แต่ไฟเลี้ยวตัวนี้รู้สึกว่าจะแตกนะครับ
อันนี้ไปซ่อมแล้วไม่มีอะไร
โอ้ไฟ ไอ้ตรงเนี้ยครับ กรอบไฟเลี้ยวมันมีอะไรเปลี่ยนอะ ปี สี่หกเนาะ nissan sunny neo นะครับปีสองห้าสี่หกครับ สีก็ยังดีนะครับนะสียังสดใสอยู่เลยครับสีน้ำเงินเข้มเนาะ สวยมากเลย ดูคลาสสิกมากครับคลาสสิก
เดิมๆทั้งคันครับ
คือตะแกรงหน้านี่สวยมากไฟอะไรสวยหมดเลยดูดูดีหมดเลย
เดิมทั้งคันดู
โอ้เยี่ยมมากเลยครับ รู้สึกว่าจะมีคนเข้าไปนั่งอยู่ข้างในนะครับ มีคนเข้าไปนั่งอยู่ในรถครับเดี๋ยวดูสิ ใครไปอยู่ในในรถเนี่ย เดี๋ยวเราดูข้างในกันนะดูที่เปิดประตูครับคลาสสิกนะครับ
นี่
อืมเปิดประตูก็มีเสียงดิ้งติ้งติ้งนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับโอ้โห กระจกคนขับด้านขวาเป็นออโต้นะครับเป็นไฟฟ้ามี เซ็นทรัลล็อกนะครับล็อกกระจกได้ ปลดล็อกได้ครับ ล็อกกระจกได้นะครับไม่ให้ไม่ให้กด เป็นกระจกไฟฟ้าหมดเลยครับ ไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยนะ มีปรับกระจกซ้ายขวาได้ด้วยครับตรงนี้ครับ ไอ้ยะ พับกระจกได้ด้วย นะครับ
แต่เพียงว่ามันไปทุงลม
ปรับกระจกซ้ายขวาได้นะครับแล้วก็พับกระจกได้ โอ้ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในหน่อย
ไม่อย่าง
ดูเรือนไม้ครับเรือนไม้ เกน้ำมัน วัดรอบเกวัดรอบนะครับ เกวัดรอบก็มีนะครับ เข็มไม้
รถหลังนี่ก็มีลำโพง
เข็มไม้นะครับถึงสามารถซิ่งได้ถึงสองร้อยยี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยนะ
เว้ยก็รถเฮาเนี่ยเนี่ย
เก เกวัดความร้อนครับ
ความร้อนร้อน
นี่ครับนี่น้ำมันไอ้นี่กุญแจนะครับกุญแจกุญแจออกก่อนครับมันลองดังดังติ้งๆเนาะ
ถ้าทอนมันจะมาดัง
อือพวงมาลัยนะครับยี่ห้อนิสสันติดโลโก้นิสสันครับ โอ้เท่มากเลยนะ สวยสวยสวย
คล้ายๆเหมือนรถมังกรทองเก่า
ยัง มันไม่ดีละเดี๋ยว จะต้องเปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่ใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ดีแล้วนะเคนวูดนะ อันนี้เป็นตัวไล่ฝ้านะครับ
เฮ้ยนั่นไม่เปลี่ยน
เป็นตัวปุ่มไล่ฝ้าครับ
เขาปิดวันอาทิตย์
แอร์ปุ่มไล่ฝ้า เกียร์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้แบบ แบบไม่ใช่ขั้นบันไดนะครับเป็นก็ออแบบยาวลงมาเลยดึงลงมาเลยรวดเดียวเลย ไม่ไม่ใช่ขั้นบันได เกียร์ออโต้กี่ speed เนี่ยห้า
แปด
speed เนาะห้าหรือสี่เนาะหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้า แล้วก็หก หกสปีด
อียะอันนี้ปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ปุ่มไฟฉุกเฉิน
ยังมันจะคล้ายๆเหมือนไฟเลี้ยว
อยู่ตรงนี้ครับ ช่องแอร์ก็เท่มากนะตรงนี้เป็นที่ใส่ของนะเนี่ย ว้าวที่ใส่ของอยู่ตรงนี้ครับ
แต่รถเฮามามี
ที่ใส่ของอยู่ตรงนี้ครับ
รถเฮามามี
ตรงนี้ก็วางของวางโทรศัพท์วางอะไรได้ครับตรงนี้ครับวางของได้ขางหลังนี่ก็เก๊ะใส่ของนะครับ
ฮอน้ ก็ยังบอกเปิดแอร์มีฮอต
เก๊ะใส่ของก็ใหญ่เหมือนกันนะ โอ้ นี่ครับตรงข้างบนนี้ก็มีที่ใส่แว่นตาครับตรงนี้ครับใส่แว่นตากันแดด
พวกมีใส่แว่นตาดำเลย
นี่ก็ไฟปุ่มปิดเปิดไฟ
เฮ้ๆไปตรงกลาง
ก็แล้วก็มีไฟตรงกลาง อ่าแล้วก็ปุ่มปิดเปิดไฟตรงนี้ครับไฟโอ้
ปิดอยู่
ไฟในคลาสสิกมากครับ
ทำไมรถ
นะนี่ก็เบรกมือตรงนี้ครับ นี่ก็มีที่ใส่ของนะเนี่ยที่ใส่ของ
ที่ใส่ของหน่อยเดียว
อ่าก็พอประมาณนะครับไม่ใหญ่มากนะครับ
ของเฮาไง
ส่วนตรงนี้ก็สามารถวางแก้วกาแฟได้นะครับสองแก้วครับเนี่ยวางแก้วน้ำได้ครับตรงนี้
ข้างหลังนี่ก็มีนะ
ตรง ตรงนี้ใส่ของได้ นี่ที่จุดบุหรี่เอ๊ะไม่ใช่ไง เออที่ ตรงนี้จะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยก็ยังใส่ของได้อยู่นะช่องเล็กๆเนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จุดบุหรี่นะครับ ตรงนี้ก็ โอ้โหดึงออกมาเป็นที่ใส่แก้วน้ำครับ ล็อกแก้วน้ำครับจะวางตรงนี้ก็ได้ถ้าเป็นขวดน้ำวางนี้ก็ได้นะดึงออกมาก็ ล็อกแก้วน้ำได้โอ้โห ไม่ธรรมดาครับ ด้านข้างนี้ก็ใส่เอกสารได้
ตัว
ใส่เอกสารได้ครับนะครับ ตรงนี้ก็ใส่ของได้นะตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย ส่วนที่เปิดถังน้ำมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่เปิด ฝากระโปรงเออเปิดกระโปรงหลังนะครับอันนี้ตรงนี้เปิดกระโปรงหลัง
แต่ไม่ต้อง
นะครับเปิดละเดี๋ยวไปดูฝากระโปรงหลังครับ นี่เปิดกระโปรงหลังครับ กดปุ่มมันก็ขึ้นมาเลยนะพอกดปุ่มปุ๊บมันก็ขึ้นมาเลยครับนะ ว้าวโอ้ข้างหลังกว้างมากครับข้างหลังนะ ข้างหลังอย่างกว้างเลยอะ เนี่ยเข้าไปนอนได้สบายครับเนี่ยครับ เนี่ย เข้าไปนอนได้เลยครับเนี่ยใส่ของใหญ่ได้เยอะมากครับกว้างมาก มีลำโพงอยู่ข้างหลังนะครับลำโพง ว้าวกว้างมากเลยครับ มีที่แขวนเสื้อตรงนี้ด้วยแขวนผ้าตรงนี้ นี่ครับ
ยางอะไรลุงยางอะไร
โอ้โหมียางอะไรอยู่ข้างล่างอ่ะ
ยางอะไรงามยิบหาย
ไหนดูสิ <laughs> ยางชิบหายเลย
เอาเหรอ
โอ้ my god ยางมิชลินด้วยครับมิชลิน
ใหม่กิ๊บเลย
ยางอะไรยางสวยเลยอะยางใหม่เลยอะดูดูกระทะยังเหมือนเหมือนไม่เคยใช้เนาะ
ยังไม่เคยใช้เลย
กระทะยางอะไรเนี่ยมันไม่เคยใช้เขาเนี่ย โอ้โหสีสันแบบเดิมๆนะเนี่ยสีเดิมๆเนาะ
เหมือนเดิม
โอ้โห ดูดิ สีสดใสมากครับ สวยมากเลย
แม่มาปิดหูด้านหลังเนี่ย
เนี่ยผมสั่ง ไฟข้างนั้นมามันใช้ไม่ได้
อ๋อเนี่ย นี่คือสั่งไฟ
ต้องเปลี่ยนขั้วให้เดชมันทำขั้วใหม่
อ๋อนี่ใส่ไม่ได้เนาะ
ใส่ได้มันรุ่นนี่แหละ
อ๋อควบมาได้
เออแต่มัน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 โค้งกว่ากันมันใหญ่กว่ากันใช่ไหม
อืม
ต้องรอให้เดชทำเพราะช่างนี้ทำไม่ได้
ครับ ครับ โอ้ดูดูขอดูเครื่องหน่อยขอดูเครื่องหน่อยเปิดเปิดตรงไหนเนี่ยไหนดูดูเครื่องเปิดตรงไหน เปิดเครื่องโอ้อยู่ข้างล่างนะโอ้โห ที่เปิดฝากระโปรงหน้าครับอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยครับต้องดึงข้างล่างนะครับตรงนี้เป็นฝาหลังเนาะ
อ่า
ฝาท้าย อันนี้ฝากระโปรงหน้าครับ แต่ตรงนี้
โอเคเจ๊ สำหรับคนงบน้อย
อ่าเปิดให้ดูนะครับเปิดให้ดูหน่อยโชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์เครื่องหน่อยครับ
อืมเครื่องก็โออยู่นะ
โอ้โห nissan sunny neo นะครับ
ฉันต้องไป
twin cam สิบหกวาล์วนะครับ
ฉันต้องหาน้ำยาหล่อเย็นใส่
อันนี้มันอันนี้ซื้อสดเลยเหรอ
อันนี้น้ำเปล่า
เอ่อ twin cam สิบหกวาล์ว
ผ่อนเงินพันแปดร้อยแปดสิบแปดบาท
นีโอนะครับเนี่ยครับนีโอ โอ้โหยังนี่เพิ่งมาใหม่ๆยังร้อนๆอยู่ครับเครื่องยังร้อนอยู่นะ
ยอดยอด
ใหม่ๆนะ
บาทเดียวก็พอกันลุง
ดูสภาพก็
ดูเงินก่อนถ้ามีเงินก็จะอัดอ่ะ
แบตเตอรี่เนาะ โอ้ อันนี้ใช้น้ำมันแล้วครับบีนบินซินเบนซินหรือว่าเก้าห้านะเบนซินเก้าห้านะ
เก้าห้า
อืม
โซฮอลใช้ได้ทั้งหมด
พอ
แก๊สโซฮอลก็ได้แก๊สโซฮอลเก้าห้าเก้าหนึ่งเนาะ
วิวไป
ไปบอกมัน
เก้าหนึ่งเก้าห้า
ลุงขอแลกกับคันสีแดงเลย
<laughs>
มาเอาเอามาบัดแรกนะมา
โอ้โหดู พวกนี้ยังอยู่ครับเนี่ยเครื่องหมายต่างๆยังอยู่ครับพวกสติ๊กเกอร์ต่างๆที่มาจากโรงงานนะ
ของรถอ่ะ เป็นผู้หญิงอายุห้าสิบปีเป็นหลายโรคกลับไปอยู่ใต้แล้ว
ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ
ก็เลยฝากขาย
อือหือ
เอาแล้วฝากใครขาย
ฝากคนที่สันกำแพงขาย
ขอขอฟังเสียงเครื่องนะครับสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องหน่อย
ไอ้ยะ
อยากฟังเสียงเครื่อง
วิว
วิวอย่าไปดึงอะไรเด้อ อันนี้ห้ามกำมันเด้อ
<laughs> นี่ครับไอแผ่นกันความร้อนก็ยังอยู่นะครับเดิมๆกันนะครับ นะครับเดี๋ยวจะฟังเสียงเครื่องนะครับ โอ้โหเสียงนิ่มมากเลยนะ เสียงอย่างนิ่มเลยอ่ะโอ้โหเสียงเงียบเงียบมากเลยครับ โอ้เสียงนิ่มมากเสียงนิ่มมาก อือหือดูเสียงเสียงรอบเดินเบานี่นิ่มมากครับรอบเดินเบาเนี่ยอย่างนิ่มเลยอ่ะ อันนี้เสียงวิ่งวิ่งวิ่งไม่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 แน่ใจว่ามันเป็นเสียงอะไรนะครับวิ่ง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 เนี่ย ไอเสียงวิ่งวิ่งเนี่ยมันเป็นเสียงอะไรนะ
ผมก็ไม่รู้นะ
เนี่ยวิ่งวิ่งวิ่งเนี่ย หรือว่ามันเป็นปกติของมัน
น่าจะเนี่ย
วิ่งวิ่งวิ่งอะนะ
อืม
เสียง
แต่เวลามันตัด
อ๋อ อ๋อเมื่อกี้นี่คือเสียงคอมแอร์เนาะ
อืม
คอมแอร์มันทำงานรอบมันมันต่ำไปหน่อยเพราะว่า คอมแอร์มันทำงาน น่าจะเป็นเสียงพวกมูเล่อะไรพวกเนี้ย
อันนี้น้ำมันเบรกเนาะ
มูเล่ น้ำมันเบรกไอ้นี่ตอนนี้คือคอมแอร์ทำงานครับ
อันนี้
ตอนนี้คือ
น้ำมัน
น้ำมันไอ้อันนี้น้ำมัน power น้ำมัน power
เห็นไหมพอมันพุท
แสดงว่าเป็นเกี่ยวกับเกี่ยวกับคอมแอร์ อาจจะเป็นมูเล่เนาะมูเล่คอมแอร์หรือเปล่า
ก็เก้าหมื่นเจ็ด
เวลาคอมแอร์ทำงานมันจะดังนะครับ ถ้าคอมแอร์ตัดมันก็ไม่ดังนะครับ แอร์เย็นอยู่เนาะ
เย็นเย็น
แอร์หนาวนะ
เกไปดูที่ปากสั่นไหมเข้าไปดูดิ
แอร์แอร์หนาวไหมแอร์หนาวไหม
แอร์
แอร์หนาวไหม
พ่อ
แอร์หนาวนะครับเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยแอร์เย็นนะครับโอ้โหเดี๋ยวไปดูแอร์ว่าว่าแอร์หนาวขนาดไหนครับ ไปดูว่าแอร์หนาวไหม
เย็นอยู่
โอ้แอร์หนาวเลย แอร์เย็นเจี๊ยบเลยครับ
อันนี้คืออันนี้คืออะไร
ที่ใส่ของที่ใส่ของ
อ๋อ
โอ้โหแอร์เย็นเจี๊ยบเลยเนี่ยไม่น่าเชื่อเนาะ
มาหันเย็น
โอ้โหแอร์เย็นมากเลยนะ
เย็นน้อยเดียวไม่ได้
สุดสุดยอดเลยสุดยอดเลย
ไอ้ยะ
เป็นไงครับนั่งแล้วเป็นไงครับรู้สึกดีไหมครับรู้สึกเย็นนุ่มไหมครับนุ่มดากไหมครับ
No.
เป้า อ่าดูเบาะหลังนะครับเบาะหลังเบาะหลังเป็นยังไงบ้าง
โอ้อิว ดีๆอยู่ดีๆได้รู้หมื่นเดือน
ดูเบาะหลังเป็นไงบ้างครับโอ้กระจกไฟฟ้าครับ
เขาเท
ว้าว เบาะก็ยังดีอยู่นะครับเบาะยังสภาพดีสมบูรณ์อยู่ใช้ได้อีกนานครับเนี่ยครับ ตรงนี้มี
มานั่งตัว
แล้วดูเบาะหลังด้วยมีอะไรเนี่ย โอ้ที่จุดเคลียร์บุหรี่นะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ที่วางแก้วน้ำได้สองแก้วครับนี่ครับอายา
มันมีระบบ
วางแก้วน้ำได้สองแก้วครับ
มีที่กว้างของเขา
ข้างหลังก็กว้าง กว้างมากเลยนะ
ของเขากว้างก็แฮม
โอ้กว้างมากเลยข้างหลังนะดูเบาะหลังนั่งสบายๆครับชิวๆครับเนี่ยครับ
ปูดผัก
นั่งชิวๆเลยข้างหลังนะครับ
เดี๋ยวลืมไป เอาขนมมากินด้วย
nissan sunny neo ครับปีสองห้าสี่หกนะครับ ปีสี่หกปีสองห้าสี่หกนะครับ โอ้กว้างข้างหลังนี่กว้างนะครับดู นอนได้สบายๆครับเนี่ยครับ อืมประตูยังนิ่มอยู่ครับ ประตูตรงนี้ อ่าไม่ค่อยนิ่มเท่าไหร่ ดับเครื่องก่อนเนาะ ดับเครื่องก่อน ไม่ธรรมดานะเนี่ยนะ
ทำงานไม่ได้ตอนนี้ไฟตัดหมอก
อ๋อไฟตัดหมอกยังใช้ไม่ใช้ไม่ได้เนาะ
ต้องเดิน ไล่สายใหม่
นี่มีไฟตัดหมอกด้วยครับ ไฟตัดหมอกด้วยครับ
คันนี้เติมไนโตรเจนเหลวนะยางอ่ะ
โอ้
ท้องมันเยอะ
สวยครับสวย สีน้ำเงินเข้มนะครับสีน้ำเงิน นี่ครับมีสติกเกอร์สยามนิสสันเชียงใหม่ติดอยู่นี่ครับ ว้าวแสดงว่าออกที่ศูนย์เชียงใหม่ครับรถคันนี้ ไปแล้วครับไปแล้วครับ รถลุงครับรถลุง รถลุงมาเยี่ยมมาเที่ยวครับ
บ๊ายบายลุงมือล่ะบ๊ายบาย
ลุงก็มาลุงเข้ามาเยี่ยมครับก็เลย ถ่ายรถลุงหน่อยครับ nissan sunny neo ปีสองห้าสี่หกนะครับ สีน้ำเงินสวยๆนะครับเนี่ย อันนี้ไม่ได้ขายนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ขายนะครับคือลุงเข้ามาเยี่ยมครับ ก็เลยถ่ายรถลุงซะเลยครับนี่ครับ ไม่ได้ขายนะครับผม <laughs> ลุงก็มาเที่ยวหาครับก็เลย ถ่ายให้มาถ่ายมาให้ดูเล่นๆครับ ลุงไม่ได้ขายนะครับผมขายนี้ครับ เดี๋ยวจะมีคนมาถามว่าขายเท่าไหร่ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว